มาเร็วด้วยนะ
ไม่เจอดาราสาวงานตาไหล
เฮ้ยเขาอาจจะมาชิวๆเอาเปล่า ไม่จะเลือกอ่ะมันมีตรงไหนเหลือให้เลือก ขยันมาเช้ากันเนาะ
เพราะว่ามันคือมันไม่รู้ ใส่ ไม่เออ ไม่รู้ว่าไป ไม่เราสายตา
ไม่อะไรด้วย
คือมันคืออย่างที่ไป ทรมาน แบบระดับสายตา น่าจะยอมลำบาก
มีอะไร
ไม่อีกแล้ว
ปวดแล้วนะ
ต้องมีดูที่มัน
ลองชั่วโมงนึง